เดิมกะเหรี่ยงอาศัยอยู่แถบบริเวณต้นแม่น้ำสาละวิน ต่อมาอพยพเข้าเมียนมาและไทย แต่คำกล่าวนี้ไม่มีหลักฐานแน่ชัด มีบันทึกของมิชชันนารีอเมริกันแบปติสต์ซึ่งไปทำงานกับชาวกะเหรี่ยงในเมียนมา ได้ให้รายละเอียดว่า มีชาวกะเหรี่ยงอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ต่อมาเกิดความขัดแย้ง ระหว่างฝ่ายปกครองของเมียนมากับชาวกะเหรี่ยง รวมทั้งชนกลุ่มน้อยอื่นๆ กระทั่งเกิดเป็นสงครามขึ้น ซึ่งเป็นแรงกดดันอันสำคัญ ที่ทำให้กะเหรี่ยงจำนวนมากอพยพเข้าไทยตามเขตชายแดน ซึ่งเดินทางเข้ามาได้ไม่ยากนัก กะเหรี่ยงจัดอยู่ในตระกูลภาษาจีนทิเบต ในประเทศไทยมี 1,925 หมู่บ้าน 87,793 หลังคาเรือน ประชากร 438,450 คน คิดเป็นร้อยละ 4.793 ของจำนวนประชากรชาวเขาในประเทศไทย กระจายตัวอยู่ในเขต 15 จังหวัด คือกาญจนบุรี กำแพงเพชร เชียงราย เชียงใหม่ ตาก ประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรี แพร่ แม่ฮ่องสอน ราชบุรี ลำปาง ลำพูน สุโขทัย สุพรรณบุรี และอุทัยธานี ปัจจุบันมีกะเหรี่ยงอพยพเข้ามาอยู่ในเมืองจำนวนหนึ่ง ทำงานเป็นข้าราชการ รับจ้าง อีกส่วนหนึ่งศึกษาเล่าเรียน กะเหรี่ยงในประเทศไทยมีอยู่ 4 กลุ่มย่อยคือ สะกอ หรือยางขาว เรียกตัวเองว่าปะกากญอ เป็นกลุ่มที่มีประชากรมากที่สุด โป เรียกตัวเองว่าโพลง ส่วนใหญ่อยู่ในเขตจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ และลำพูน ปะโอ หรือตองสู อาศัยอยู่ในเขตจังหวัดแม่ฮ่องสอน บะเว หรือคะยา อาศัยอยู่ในเขตจังหวัดแม่ฮ่องสอน กะเหรี่ยงส่วนใหญ่อยู่บนเขา และมีบ้านอยู่ตามพื้นราบ บางแห่งมีทั้งกะเหรี่ยงสะกอ และกะเหรี่ยงโปอยู่อย่างหนาแน่นก็จริง แต่ไม่ชอบอยู่รวมกัน หมู่บ้านถึงแม้จะอยู่ติดกัน แต่ก็แยกกลุ่มกัน ลักษณะเด่นอันหนึ่งของกะเหรี่ยง ที่ไม่เหมือนกับชาวเขาเผ่าอื่นก็คือ การตั้งหมู่บ้านอยู่อย่างถาวรเป็นหลักแหล่ง เช่นบางหมู่บ้านของกะเหรี่ยงนั้นอยู่มานานกันร่วม 200 ปีก็มี ทั้งนี้เพราะความสามารถในการอนุรักษ์ดินและน้ำ วิธีการที่ดีและเหมาะสม คือการทำนาแบบขั้นบันไดตามไหล่เขา จึงสามารถที่จะทดน้ำเข้าไปใช้ได้ คนทั่วๆไป โดยเฉพาะทางภาคเหนือ รู้จักกะเหรี่ยงในชื่อว่าคนยาง นอกจากนั้นในท้องถิ่นหนึ่งๆอาจเรียกพวกนี้ว่ายางแดง ยางขาว ยางเปียง ยางกะเลอ และยางน้ำ ซึ่งแท้จริงแล้วก็คือชื่อกะเหรี่ยงอย่างเดียวกัน การตั้งถิ่นฐานรวมตัวกันเป็นหมู่บ้านเป็นสิ่งสำคัญ คือเป็นแหล่งหรือสถานที่สำหรับการประกอบพิธีกรรมของตนเอง ในหมู่บ้านหนึ่งๆนั้น จะมีหัวหน้าฝ่ายชาย ซึ่งมีตำแหน่งเป็นหมอผีเพียงคนเดียว เป็นผู้ทำพิธีนี้ นอกจากนั้นแต่ละหมู่บ้านในอดีต ยังได้แบ่งเขตของตน หรืออาณาเขตของหมู่บ้าน โดยใช้รัศมีการเดินทางระยะทางเท้า 1 ชั่วโมงเป็นตัวกำหนด คนในหมู่บ้านหนึ่ง จะไปทำไร่ในเขตของอีกหมู่บ้านหนึ่งไม่ได้ นอกจากทำนาเท่านั้น เพราะนาซื้อขายกันได้ แต่ไร่นั้นเป็นการถือกรรมสิทธิ์ครอบครอง สังคมกะเหรี่ยงเป็นครอบครัวเดียว ซึ่งหมายถึงว่า ในบ้านหลังหนึ่งจะประกอบด้วยพ่อ แม่ และลูกเท่านั้น เมื่อลูกแต่งงาน ก็จะแยกครอบครัวไปปลูกบ้านหลังใหม่เล็กๆ แต่มีข้อแม้ว่า ถ้าแต่งงานแล้ว ชายจะต้องมาอยู่บ้านภรรยาก่อน เป็นเวลาหนึ่งฤดูการเกษตร คือเริ่มจากการถางไร่ ปลูกข้าว และเก็บเกี่ยวข้าว ประมาณ 7-8 เดือน หลังจากนั้นก็จะปลูกบ้านใกล้ชิดกับพ่อแม่ฝ่ายภรรยา คำว่าครอบครัวในสังคมกะเหรี่ยง นอกจากจะหมายถึงพื้นฐานขั้นแรกในด้านการผลิต และการบริโภคแล้ว ยังหมายถึงว่าแต่ละครัวเรือนมีไร่ของตนเอง พิธีกรรมด้านการเกษตร และการรักษาพยาบาล เป็นหน้าที่ของหัวหน้าครัวเรือน ยกเว้นพิธีทางศาสนาหรือการเลี้ยงผี ตามประเพณีของผีฝ่ายมารดา กะเหรี่ยงโป เป็นกลุ่มที่นับถือผีบรรพบุรุษฝ่ายมารดา ซึ่งหมายถึงว่า พ่อแม่จะต้องเป็นกะเหรี่ยงโป สำหรับผู้มีบิดาหรือมารดาเป็นกลุ่มอื่น เช่นสะกอ หรือลัว จะไม่มีผีบรรพบุรุษ หรือผีในสายฝ่ายมารดาเดียวกัน จะมีแต่ผีเรือนของตนเองเท่านั้น การแต่งงานเป็นแบบผัวเดียวเมียเดียว ซึ่งเป็นกฎที่เคร่งครัดมาก การหย่าร้างมีน้อย และการแต่งงานใหม่ไม่ค่อยปรากฏ การสมสู่ก่อนที่จะแต่งงานกันนั้นเป็นกฎข้อห้าม และจะถูกรังเกียจถึงขั้นปรับใหม่ และเชื่อกันว่าผีเจ้าจะขุ่นเคือง ปกติการเกี้ยวพาราสี มักจะเกิดขึ้นในโอกาสพิธีงานศพ ซึ่งจัดขึ้นให้มีในหมู่บ้าน เหมือนกับงานเทศกาล เพราะหนุ่มสาวที่อยู่กันไกลๆ ก็เดินทางมาร้องเพลงสวดศพที่บ้านคนตายตลอดคืน งานศพอาจจะมีขึ้น 3-5 คืน โอกาสนี้ฝ่ายชายก็จะมีโอกาสเลือกคู่ครองได้ การเลือกคู่ครองนั้น ฝ่ายหญิงจะเป็นผู้บอกตกลงแต่งงานกับฝ่ายชายก่อน และบางครั้งฝ่ายหญิงอาจจะเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายทั้งหมด ซึ่งไม่ถือว่าเป็นเรื่องผิดปกติในสังคม การแต่งงานของผู้นับถือผีบรรพบุรุษของสายฝ่ายเดียวกัน จะกระทำมิได้ ปกติกะเหรี่ยงโปจะแต่งงานกับพวกเผ่าเดียวกัน แต่ก็มีบ้างที่แต่งงานกับคนนอกเผ่า เช่นกะเหรี่ยงสะกอ ลัว และคนไทยก็มี ทรัพย์สินต่างๆ จะแบ่งกันในระหว่างคู่สมรสยังมีชีวิตอยู่กับลูกๆ ถ้าหากลูกๆยังเล็กเกินไป ทรัพย์สินต่างๆก็จะให้ผู้อื่น ซึ่งได้แก่ญาติฝ่ายบิดามารดาให้เป็นผู้ดูแล แต่ของส่วนเล็กๆน้อยๆของผู้ตาย ซึ่งหมายถึงบิดามารดาจะถูกเผารวมกับศพ เช่นปืน เสื้อผ้า ถุงย่าม ถ้าหากมีการพิพาทในเรื่องมรดกเกิดขึ้น หมอผี หรือเซี่ยเกงคู จะปรึกษาหารือกับกลุ่มฝ่ายอาวุโส และตัดสินใจร่วมกัน อำนาจในการปกครอง โดยเฉพาะจากทางราชการ ที่ได้ตั้งกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน หรือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนั้น ถ้าเป็นหมู่บ้านที่อยู่ห่างไกล การคมนาคมลำบากแล้ว อำนาจต่างๆของผู้รับหน้าที่จากทางรัฐบาล จะมีไม่มากเท่ากับหมอผีประจำหมู่บ้าน และกลุ่มผู้อาวุโส เพราะชาวบ้านต่างยอมรับ และประพฤติปฏิบัติตามประเพณีมากกว่า เช่นการตัดสินใจที่มีความผิด โดยการลงโทษด้วยการขับไล่ลูกบ้านออกจากหมู่บ้าน จะเป็นไปตามข้อตัดสินของกลุ่มผู้อาวุโสเท่านั้น ความเชื่อถือของกะเหรี่ยงได้แผ่แทรกซึม และมีอิทธิพลมาก ต่อการประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันของเขา ดังนั้นกะเหรี่ยงจึงให้ความสำคัญในทางศาสนามาก นั่นคือการนับถือผีและพุทธรวมกัน ผีที่กะเหรี่ยงนับถือซึ่งมีความสำคัญ ได้แก่ผีเจ้าที่ และผีต่างๆที่สถิตอยู่ตามป่า ภูเขา ลำห้วย ในไร่ และในหมู่บ้าน ผีที่ถือกันว่าเป็นผีร้ายนั้น เชื่อว่าเป็นผีที่ทำเอาประสบภัยพิบัติทั้งปวง จึงจะต้องมีการเอาอกเอาใจ ด้วยการเซ่นสังเวยด้วยอาหารต่างๆ อันได้แก่หมู ไก่ เป็นต้น นอกจากมีความเชื่อในเรื่องผีต่างๆ ซึ่งมีอิทธิพลต่อชีวิตประจำวันของพวกเขาแล้ว กะเหรี่ยงยังเชื่อในเรื่องขวัญ ซึ่งมีประจำตัวของแต่ละคน กะเหรี่ยงเชื่อว่า ในร่างกายของคนเรามีทั้งหมด 33 ขวัญ ส่วนใหญ่ไม่สามารถนับได้ว่า ขวัญอยู่ในส่วนไหนบ้างของร่างกาย เพียงแต่บอกว่าอยู่ในส่วนสำคัญสำคัญของร่างกาย เช่นศีรษะ ขวัญสองขวัญที่ใบหูสองข้าง ขวัญจะละทิ้ง หรือหายไปต่อเมื่อคนคนนั้นตายไป นอกจากนั้นแล้วยังเชื่อกันว่า ขวัญชอบที่จะหนีไปเที่ยวตามความต้องการของมัน และอาจจะถูกผีร้ายต่างๆทำร้าย หรือกักขังไว้ ซึ่งทำให้คนผู้นั้นล้มป่วย การรักษาพยาบาล หรือวิธีที่จะช่วยเหลือคนเจ็บป่วยได้ก็คือ การล่อและเรียกขวัญให้กลับมาสู่บุคคลที่เจ็บป่วย พร้อมกับทำพิธีผูกข้อมือรับขวัญด้วย ในสังคมกะเหรี่ยงนั้นถือเป็นปกติธรรมดา เมื่อแต่ละวันในหมู่บ้านจะทำพิธีเลี้ยงผี และการเรียกขวัญของคนเจ็บป่วย แทนการรักษาด้วยหมอสมัยใหม่ บางครั้ง ถ้าแม้จะมีหมอเข้าไปช่วยรักษาให้ตามแบบทันสมัย แต่ถ้าหากที่หมู่บ้านผู้ป่วยนั้นได้รับการรักษาเลี้ยงผีแล้ว เขาจะปฏิเสธที่จะรักษาทันทีอย่างน้อย 3 วัน เศรษฐกิจของกะเหรี่ยงในอดีต อยู่ในสภาพที่เรียกว่าเพื่อยังชีพ ซึ่งหมายถึงการทำมาหากินเพื่อบริโภคเท่านั้น ได้แก่การปลูกข้าวไร่เป็นหลัก และการทำนาแบบขั้นบันไดตามหุบเขา โดยไม่มีการปลูกพืชเงินสดแต่อย่างใด กะเหรี่ยงไม่เคยปลูกฝิ่น แต่เป็นผู้เสพฝิ่นกันมาก ทั้งนี้เพราะกะเหรี่ยงนิยมใช้ฝิ่นในการรักษาโรคต่างๆ และบำบัดความเจ็บปวดเนื่องจากได้รับอุบัติเหตุ ปัจจุบันนี้กะเหรี่ยงเริ่มรู้จักการปลูกพืชเงินสด หรือปลูกพืชเพื่อขายมากขึ้น เช่นกะหล่ำปลี มะเขือเทศ มันฝรั่ง พืชผักผลไม้ และดอกไม้เมืองหนาว โดยเฉพาะหมู่บ้านที่อยู่ในโครงการหลวง และหมู่บ้านที่มีคมนาคมค่อนข้างสะดวก มีน้ำใช้สำหรับการเกษตรได้ตลอดฤดูการเพาะปลูก กะเหรี่ยงได้ชื่อว่าเป็นเผ่าที่รู้จักใช้พื้นที่ทำกินแบบอนุรักษ์ โดยวิธีที่เรียกไร่หมุนเวียน คือทำไปแล้วก็พักทิ้งไว้ 3-5 ปีก็จะกลับมาทำใหม่ วนเวียนกันอย่างนี้ตลอดไป เพื่อป้องกันการสูญเสียของหน้าดิน และทำให้ดินเสื่อมคุณภาพ จึงนับว่ากะเหรี่ยงเป็นพวกที่อยู่ถาวร ไม่เคลื่อนย้าย ด้วยเหตุผลดังกล่าว การเลี้ยงสัตว์ กะเหรี่ยงนิยมเลี้ยงสัตว์ต่างๆ เช่นวัว ควาย หมู ไก่ โดยเฉพาะไก่และหมู เลี้ยงไว้เพื่อใช้ในพิธีกรรมต่างๆ ความสำคัญทางเศรษฐกิจของการเลี้ยงสัตว์ในหมู่บ้าน ได้แก่การเลี้ยงช้าง ในอดีตใช้ช้างเพื่อรับจ้างทำงานกับบริษัททำไม้ แต่ปัจจุบันยังมีการเลี้ยงช้างไว้ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ขี่เดินชมธรรมชาติในป่า นอกจากนี้กะเหรี่ยงยังเป็นนักล่าสัตว์เพื่อบริโภค และชำนาญในการหาของป่าขายเป็นรายได้อีกด้วย